แล้วเราสามารถรู้ ได้ว่าคำพูด ที่คนอื่นพูด ไม่ใช่พระเยซูพูดไม่ใช่มาจากพระคัมภีร์ เราจะรู้ได้ไงว่านั่น เป็นคำพูดของพระเจ้าหรือไม่ จริงๆแล้วในหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติก็มีการพูดไว้นะครับในบทที่สิบแปด ข้อสิบเก้าถึงยี่สิบสอง เพราะว่าในสมัยพระคัมภีร์เดิมก็มีคนอ้างว่าเขา เขาเป็นตัวแทนพระเจ้าพระเจ้าตรัสกับเขาพระเจ้าพูดกับเขาเขาก็อ้างว่าพระเจ้าพูดกับเขา สมัยนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ ดังนั้นมันยากมากที่เรา จะ ตัดสิน ว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงถ้าเราไม่ได้ มีความรู้เกี่ยวกับ พระคัมภีร์ อันเฉลยธรรมบัญญัติก็เป็นพระคัมภีร์นะครับ ที่ถูกบันทึก ไว้ ในตอนนี้ได้บอกว่าคนที่ไม่เชื่อฟังถ้อยคำของเรา ซึ่งเขากล่าวในนามของเรา เราจะกำหนดโทษผู้นั้น นะถ้าเขากล่าวเองเนี่ยเขาจะมีโทษนะครับ กล่าวเองพูดเองอ้างพระเจ้าเอง แต่ผู้เผยพระวจนะ ที่บังอาจกล่าวคำในนามของเรานี่อ้างนามพระเจ้า ซึ่งเราไม่ได้บัญชาให้กล่าว หรือกล่าวในนามของพระอื่นในนามอื่นนามใดก็ตาม ผู้เผยพระวจนะนั้นต้องมีโทษถึงตาย เนี่ยถ้ากล่าวเอง อันนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะพูด ลอยๆได้นะครับ และถ้าท่านนึกในใจว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าถ้อยคำที่ พระยาเว ไม่ได้ตรัส เมื่อผู้เผยพระวจนะกล่าวคำในพระนามของพระยาเว ถ้าไม่เป็นจริงตามถ้อยคำนั้นและสิ่งนั้น ไม่เกิดขึ้น ถ้อยคำนั้นไม่ได้เป็นพระวจนะ ที่พระยาเวตรัส ผู้เผยพระวจนะนั้นบังอาจกล่าวเองอย่าเกรงกลัวเขาเลยหรืออย่าเชื่อเลยเขากล่าวเองเขาพูดเอง นะก็ หมายความว่าอะไรเขาโมเมเอง ทึกทักเองมโนเองว่าพระเจ้า ตรัสกับเขา นะเราจะมาดูผู้รับใช้ของพระเจ้าในสมัยพระคัมภีร์เดิมหรือสมัยโบราณ นะครับได้ มีท่าทีอย่างไรเกี่ยวกับ พระคัมภีร์ ในเยเรมีนะครับบทที่สิบห้า นะข้อสิบหกกล่าวไว้ว่า เมื่อพบพระวจนะของพระองค์แล้วข้าพระองค์ก็กินเสีย พระวจนะของพระองค์เป็นความชื่นบานแก่ข้าพระองค์ และเป็นความปิติยินดีแห่งจิตใจของข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพ เพราะว่าเขาเรียกข้าพระองค์ตามพระนามของพระองค์ ในนี้ได้บอกว่าเมื่อเจอแล้วก็กินเสีย ไม่ได้หมายว่าเอา พระคัมภีร์มากินนะครับ คือการรับพระวจนะของพระเจ้า และจดจำไว้ในใจ ในสดุดีบทที่สิบเก้าข้อที่สิบ ได้บอกไว้ว่า พระวจนะของพระเจ้าน่าปรารถนามากกว่าทองคำยิ่งกว่าทองบริสุทธิ์มากนัก หวานยิ่งกว่าน้ำผึ้งที่หยดออกจากรวง นี่คือกษัตริย์ดาวิดได้พูดถึงพระวจนะของพระเจ้า น่าปรารถนายิ่งกว่าทองคำ นะไม่รู้ว่าท่านทั้งหลาย เห็นพระคัมภีร์แล้วมีท่าทีอย่างไร นะมีท่าทีเหมือนกับ เห็นทองคำไหม แต่ในนี้บอกว่ามีค่ายิ่งกว่าทอง นะครับ ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อเจ็ดสิบสองบอกว่า สำหรับข้าพระองค์ธรรมบัญญัติจากพระโอษฐ์ของพระองค์ก็ดีกว่าทองคำและเงินเป็นพันๆแท่ง เงินเป็นพันๆแท่ง เงินในสมัยนั้นเป็นแท่งนะครับ สมัยนี้ก็ แปลเป็นรูปเหรียญออกมาเป็นกระดาษเป็นรูปทรงกระดาษออกมานะเงินสมัยนั้นก็มีค่าตามน้ำหนักจริงๆนะครับ และในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อแปดสิบเก้าได้พูดไว้ว่าพระยาเวห์ทรงดำรงอยู่เป็นนิจพระวจนะของพระองค์ตั้งมั่นคงอยู่ในสวรรค์ พระวจนะของพระองค์มั่นคงอยู่ตั้งมั่นอยู่อยู่ในสวรรค์ ในบทเดียวกันในข้อที่เก้าสิบเก้าว่าข้าพระองค์ ฉลาดกว่าครูทั้งหมดของข้าพระองค์เพราะพระโอวาทของพระองค์เป็นคำภาวนา ของข้าพระองค์คำภาวนาหรืออธิษฐาน เมื่อได้ฟังพระคำของพระเจ้าพระคัมภีร์เราก็เอาคำนั้นเอาข้อนั้น มาตรึกตรองใคร่ครวญในที่นี้บอกว่าภาวนา ภาวนาอธิษฐาน ใคร่ครวญ พระคำของพระเจ้าให้เข้าใจ ว่าพระเจ้าตรัสกับเราอย่างไรเพื่อเราจะดำเนินชีวิตที่ถูกต้องกับพระเจ้า นั้นใน ข้อที่หนึ่งร้อยห้าในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะก็ได้บอกไว้ อีกว่า พระวจนะของพระองค์เป็นตะเกียงแก่เท้าของข้าพระองค์และเป็นความสว่างแก่ทางของข้าพระองค์ ทางแห่งความบาป ก็คือทางแห่งความมืด เมื่ออยู่ในความมืดก็ไม่รู้ว่า จะไปทางไหนจะเจออันตรายอะไร เพราะมองไม่เห็น แต่ทางของพระเจ้า เป็นทางสว่าง ในนี้ในนี้บอกว่าพระวจนะของพระเจ้าเป็นความสว่างเมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้า เราก็จะเห็นความจริง เรารู้ว่าอะไรจริงอะไรเท็จอะไรดีอะไรชั่ว เราก็จะสามารถหลีกเลี่ยงได้ ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีได้ ในข้อสิบเอ็ดในบทเดียวกันนะครับว่าข้าพระองค์ได้เก็บรักษาพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจ นะเพื่อ ข้าพระองค์จะไม่ทำบาปต่อพระองค์ นะเราได้อ่านมาครั้งหนึ่งแล้วนะในแรกๆในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อสิบเอ็ด สะสมไว้ อ่านเยอะศึกษาเยอะก็สะสมเยอะ เมื่อเรามีพระคำของพระเจ้าเยอะเราก็ ไม่ทำผิด หรือทำผิดน้อยที่สุด นะครับเพราะว่าเรามีพระคำของพระเจ้าคอยเตือนเรา พระคำของพระเจ้าก็คือเรามีพระเจ้าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเรา การที่ มี พระคำของพระเจ้าอยู่ในเราก็คือมีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเราใช่ไหมครับ ซึ่งหลายท่านคงจะได้อ่านในหนังสือโครินธ์ นะครับหนังสือหนึ่งโครินธ์บทที่สิบ บทที่สามข้อสิบหก สิบเจ็ดได้พูดถึงว่าร่างกายเป็นวิหารของพระเจ้า ใครทำลายวิหารพระเจ้าก็ทำลายผู้นั้น ในบทที่หก ข้อสิบเก้าถึงยี่สิบว่าร่างกายของเราเป็นวิหารของพระเจ้า พระเจ้าทรงซื้อไว้แล้วด้วยราคาสูง ดังนั้นให้เราถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของเรา ร่างกายเราเป็นวิหาร เป็นโบสถ์นะของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเรา ในสุภาษิตบทที่ สิบเก้านะครับข้อสิบหก นะในนี้บอกว่า คนที่รักษาพระบัญญัติย่อมรักษาชีวิตของตน คนที่ดูหมิ่นทางแห่งบัญญัติ ก็จะตาย นะ ทาง แห่งบัญญัติก็คือทางของพระเจ้าคือพระคัมภีร์ ดังนั้น ในพระคำของพระเจ้า พูด มากมายนะเกี่ยวกับ ฤทธิ์อำนาจของพระคำของพระเจ้า ใน สุภาษิตบทที่ แปดข้อสามสิบสองว่าลูกทั้งหลายเอ๋ยบัดนี้ จงฟังข้าพเจ้า คนทั้งหลายที่รักษาทางของพระเจ้า ก็เป็นสุข รักษา ก็เป็นสุข รักษาคือดำเนิน หรือทำตามพระคัมภีร์ ในลูกานะครับในลูกาบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบแปด ก็ได้พูดไว้เหมือนกันว่าคนทั้งหลาย ที่ได้ยินพระวจนะของพระเจ้าแล้วถือรักษาไว้ ต่างหากที่เป็นสุข เราจะเห็นคริสเตียนมากมายบอกว่าเชื่อพระเจ้าแต่เขามีความทุกข์มากมาย แต่พระคัมภีร์ตอนนี้ว่า ผู้ที่ถือรักษา พระคัมภีร์ เขาจะมีความสุข นั้นเราก็ต้อง มาดูชีวิตของแต่ละคนว่าได้ถือรักษา พระคัมภีร์ไหมเพราะพระคัมภีร์คือ คำพูดของพระเจ้า การรักษาพระคัมภีร์คือการรักษาตัวให้อยู่ในทางของพระเจ้า ในสุภาษิตบทที่ยี่สิบแปดนะครับข้อเก้า นะบทที่ยี่สิบแปดข้อเก้าบอกว่าถ้าผู้ใดไม่ฟัง ธรรมบัญญัติ แม้คำอธิษฐานของเขา ก็เป็นที่น่าสะอิดสะเอียน ข้อนี้บอกว่าคนที่ไม่ฟัง พระคัมภีร์ ไม่ฟังบัญญัติของพระเจ้าไม่ฟังวจนะของพระเจ้า คำอธิษฐานที่เขาพูดออกมาอธิษฐานออกมานั้นก็เป็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียน ดังนั้นพระคัมภีร์ข้อนี้กำลังบอกว่าการฟังพระคำของพระเจ้าให้รู้จักพระเจ้ารู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้ารู้จักทางของพระเจ้า เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าถ้าเรา อธิษฐานโดยไม่รู้ ว่าพระเจ้าพูดอะไรพระเจ้าตรัสอะไร นะครับเราก็ ไม่ไม่ได้สนใจนะพระคำของพระเจ้าก็อธิษฐานไปเรื่อย นะพระเยซูก็บอกนะครับ อธิษฐานอย่าพูดพล่อยๆ นะซ้ำซากไม่เป็นคำคนที่เป็นเช่นนั้นทำเช่นนั้นพระเยซูว่าเป็นคนหน้าซื่อใจคด ในสุภาษิตบทที่ สามสิบข้อห้าบอกว่าพระดำรัสทุกคำของพระเจ้าพิสูจน์แล้วว่าจริง พระองค์ทรงเป็นโล่ แก่ผู้ที่ลี้ภัยในพระองค์ พระคำของพระเจ้า พิสูจน์ แล้ว นะได้พิสูจน์แล้ว ว่าเป็นจริง มีมีมากมายนะครับหลายเรื่องที่กล่าวไว้ในพระคัมภีร์นั้นเป็นจริง เราสามารถจะเปิดพระคัมภีร์แล้วก็อ่านพระคัมภีร์ แล้วก็มองออกไปโลกข้างนอกว่ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วบ้าง ซึ่งเราจะมา พูดในครั้งต่อไป ดังนั้นใน จดหมายของอาจารย์เปาโล ในหนึ่งโครินธ์บทที่สี่ข้อที่หกจึงกล่าวว่าอย่าออกนอกกรอบ นะอย่าออกนอกกรอบหรืออย่าออกนอกขอบเขตของพระคัมภีร์ กรอบพระคัมภีร์ขอบพระคัมภีร์ นั้นการดำเนินชีวิตอยู่ในพระคัมภีร์ ต้องอยู่ในพระคัมภีร์ เพราะถ้าออกนอกพระคัมภีร์ก็ ฟังคำของมาร ต้องฝึกคำต้องฝึกฟังคำของพระเจ้าให้คุ้นเคยให้ชัดเจน เราจะแยกออกว่าอันไหนคำพูดของมารอันไหนคำพูดของพระเจ้า ถ้าเชื่อตามพระคัมภีร์ นะ สิ่งที่กล่าวมาทั้งหมด ที่เราได้เรียนได้อ่านมานะครับ เราก็จะ มีสันติสุขในพระเจ้า มีชีวิตนิรันดร์ในพระเจ้าเมื่อเราจากโลกนี้ไป เพราะพระคำของพระเจ้าคือคำพูดของพระเจ้า ซึ่งสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะว่าสิ่งที่จะพูดไปก็สิ่งที่ บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ ถ้าไม่เชื่อ พระคัมภีร์ก็ไม่เชื่อสิ่งที่พูด ไว้ในพระคัมภีร์ ในพระคัมภีร์พูดเรื่องพระเจ้าพระยาเวห์พระเยซูพระวิญญาณบริสุทธิ์ พูดถึงสวรรค์นรก พูดถึงสันติสุข นั้นในพระคัมภีร์ได้บันทึกสิ่งเหล่านี้ไว้ ซึ่งเราจะมาลงไปในรายละเอียด นะครับในครั้งต่อไป เพื่อเราจะ ค้นหาความจริงในพระคัมภีร์ ความจริงที่พระเจ้า พูดไว้ตรัสไว้บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ดังนั้นให้ตั้งใจ ให้จดจ่อ นะครับถ้าใครที่ไม่มีพระคัมภีร์นะครับ ก็ เก็บเงินซื้อได้นะครับพระคัมภีร์ไม่แพง นะโทรศัพท์เครื่องหนึ่งก็ราคา แพงมากนะครับ นั้นใน บทเรียนที่เราเรียนมาพระคัมภีร์มีค่ายิ่งกว่าทองคำ นะ เมื่อชิมแล้วหวานจริงๆนะพระคัมภีร์ คือคำพูดของพระเจ้าเราจะมาลงลึกในบทต่อไปครับ